ฟังสองมุมเมียหนุ่มมือตบเปิดใจสามีรู้สึกผิดขอโทษอยากให้พูดกับคนไข้ดีๆพยาบาลรับพูดจริงอาจสูญเสียทั้งสองคนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวหลังจากเกิดเหตุชายบุกตบหน้าพยาบาลถึง2ครั้งเหตุเกิดภายในโรงพยาบาลระยองสาเหตุมาจากการไม่พอใจที่พยาบาลเตือนภรรยาของผู้ก่อเหตุให้พาลูกเล็กออกไปจากห้องผู้ป่วยหลังพยายามพาลูกเข้าไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยไข้หวัดใหญ่และมีอาการติดเชื้อลงปอดจนภรรยาและลูกกลับไปเล่าให้สามีที่รออยู่ด้านนอกฟังสามีจึงกลับเข้ามาถามว่าใครพูดไม่ดีกับภรรยาก่อนที่จะใช้กำลังทำร้ายพยาบาลประเด็นนี้พยาบาลสาวที่โดนทำร้ายภายในโรงพยาบาลด้วยการตบหน้าถึง2ครั้งยืนยันจะเอาเรื่องกับคนที่มาทำร้ายร่างกายให้ถึงที่สุดโดยแจ้งความเอาผิดไว้กับตำรวจแล้วฝั่งฝ่ายคู่กรณีอ้างว่าพยาบาลพูดไม่ดีกับภรรยาก่อนครอบครัวก็เครียดจากอาการป่วยของแม่อยู่แล้วทำให้บันดาลโทสะก่อเหตุทำร้ายร่างกายพยาบาลตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยเปิดใจคุณหนูภรรยาหนุ่มมือตบพยาบาลเผยว่าต้องขอโทษพยาบาลที่สามีทำร้ายและขอโทษโรงพยาบาลที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นโดยได้ต่อว่าสามีเช่นกันเพราะไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใครคุณหนูเปิดเผยว่าเหตุการณ์วันนั้นโรงพยาบาลให้ไปเยี่ยมแม่ได้ก่อนมีพยาบาลอีกคนมาเตือนแต่พูดดีมากว่าแม่ติดหวัดสายพันธุ์เอตอนนั้นรับแจ้งแม่อาการโคม่ามากจึงอยากพาหลานไปเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจแม่เพราะแม่รักหลานมากก่อนมีพยาบาลอีกคนเดินเข้ามาบอกว่าอาจจะสูญเสียแม่ไปคนเดียวยังไม่พออยากจะสูญเสียลูกอีกคนหรือยอมรับได้ไหมให้พาลูกออกไปก่อนจากนั้นลูกออกไปเจอพ่อและเล่าให้พ่อฟังเราก็บอกสามีให้กลับบ้านดีกว่าแต่แม่อาการหนักจึงให้สามีเข้าไปดูแม่และสามีไปเจอพยาบาลทำให้คิดถึงคำพูดนั้นของพยาบาลขึ้นมาในหัวและลงมือทำร้ายพยาบาลยอมรับว่าเราผิดที่ไปทำร้ายร่างกายพยาบาลสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้อีกมุมอยากให้บุคลากรทางการแพทย์พูดกับญาติคนไข้ดีๆเข้าใจบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักแต่ญาติคนไข้ก็หนักเช่นกันเพราะญาติและครอบครัวก็อาการไม่ดีอยากให้ใช้คำพูดดีๆกับชาวบ้านอยากให้กรณีนี้เป็นบรรทัดฐานและไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกตอนนี้สามีอยู่บ้านและรู้สึกผิดที่ทำร้ายร่างกายพยาบาลโดยได้ไปพบตำรวจมาแล้วส่วนตัวเข้าใจพยาบาลพูดมาด้วยความหวังดีและห่วงใยด้านปลายพยาบาลที่โดนทำร้ายเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าก่อนเกิดเหตุมีคนไข้เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอก่อนเข้าไปช่วยเหลือเจาะเลือดคนไข้และเปลี่ยนเสื้อผ้าคนไข้ก่อนเห็นญาติคนไข้เป็นลูกสาวคนไข้และหลานมารอหน้าห้องโดยรับแจ้งว่าพยายามนำเด็กเข้ามาจึงออกไปบอกว่าญาตินำเด็กเข้ามาไม่ได้นะขนาดญาติที่เป็นผู้ใหญ่ยังอาการหนักแม่ก็อาการไม่ดีถ้าสูญเสียสองคนจะรับมือได้หรือโดยใช้น้ำเสียงที่ดังเพราะเราพูดคุยและเตือนไปแล้วหนึ่งรอบมองว่าญาติอาจจะขาดความตระหนักรู้ว่าเชื้อนี้ร้ายแรงแค่ไหน จึงใช้เสียงดังในการเตือนคนไข้แต่ส่วนตัวไม่ใช่คนเสียงดังแต่เคสนี้เสียงดังแค่จะปรามเท่านั้นเพราะกลัวเด็กจะติดเชื้อและเกิดการกระจายเชื้อปลายพยาบาลที่โดนทำร้ายกล่าวต่อว่าพอบอกไปลูกสาวคนไข้ก็พยักหน้ารับและเดินออกไปจากนั้นเดินกลับเข้ามาอีกครั้งและพยายามเข้าห้อง ICU จึงห้ามไม่ให้เข้าและยืนตรงนี้ไม่ได้เพราะเป็นเคาน์เตอร์พยาบาลก่อนสามีของลูกสาวคนไข้จะเดินเข้ามาถามใครพูดไม่ดีกับภรรยาและลูกก่อนจะลงมือทำร้ายหลังเกิดเหตุคนร้ายยังไม่ได้มีการติดต่อมาเลยยืนยันดำเนินคดีตามกฎหมายและให้รับโทษสูงสุดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ